ออก
ไม่ได้ทำงานที่เดิมเลยจ้ะ ยังไม่หกหกโมงยัง
จะมีหกโมงจ้ะ
นะคะ
ออก
ไม่ได้ทำงานที่เดิมเลยจ้ะ เปิดประตูเข้าไปข้างใน แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเลยต้องย้ายไปนี่ศูนย์รวมจ้ะ
รถไต่มากเลยเห็นไหมคะ
เรื่องนี้ศูนย์รวม รถลาจอดเป็นแถวเป็นแนวจ้ะ
อ่า
เนี่ยเลยเจอผู้ใจบุญแล้วก็เนี่ย เดินตอนนี้มัน หกโมง
ออก
ไม่ได้ทำงานที่เดิมเลยจ้ะ เปิดประตูเข้ามาเรียบร้อย สถานที่ป้าทำงานจ้า เลยเจอผู้ใจบุญแล้วก็เนี่ย เดินตอนนี้มัน หกโมง เอาเสียบออกไปลึกๆ
ทำแล้ว
เขาย้ายสถานที่ใหม่
ใช่แล้ว
ก็ว่าสถานที่ตรงเนี้ย
ที่ศูนย์นกร
เนี่ยมัน มันเล็ก
อ่า
น้ำมัน เปิดได้ไหมลูก น้ำมัน เปิดได้ไหมลูกเอามาถึงแล้ว เนี่ยแล้วก็รองเท้า ที่ทำงานป้าจ้ะ สถานที่ป้าทำงานจ้ะ ลูกป้าก็เปิดประตู อืมผู้ใจบุญ เลี้ยง อันสุดท้ายพอได้
อืมสุดท้ายไงรถไม่มี ใช่ไหม
ก็วันที่สามสิบนี้ป้าก็ เลยเจอผู้ใจบุญแล้วก็เนี่ย เดินตอนนี้มัน หกโมง เลยเจอผู้ใจบุญแล้วก็เนี่ย เดินตอนนี้มัน หกโมง
ออก
ไม่ได้ทำงานที่เดิมเลยจ้ะ
เออมันจะให้จัดการ
นะคะ
โอ้ย
สถานที่ป้าทำงานจะถึงแล้วเนี่ย
ไปเปิดกุญแจ
ถึงแล้วดู เปิดประตูเข้าไปข้างใน
เราเก็บกันบ้านก่อน
แค่นี้ก่อนนะจ๊ะจ้า ถึงแล้ว อ่ะปิดลูกอ่ะเปิดกุญแจ แม่ถ่ายรูปให้ น้ำมัน เปิดได้ไหมลูก
เพิ่งสองโมง
อ๋อ
ออก
ไม่ได้ทำงานที่เดิมเลยจ้ะ
ใช่ไหมคะ เพิ่งสองโมง
อ๋อ สถานที่ป้าทำงานจะถึงแล้วเนี่ย
ไปเปิดกุญแจ
ถึงแล้วหกโมงก็สว่างแล้วจ้ะเนี่ย
หกโมง
รถเลิศ
ไม่มีแล้วรถอ่ะ ไป รถรถ
เอามาถึงแล้ว เนี่ยแล้วก็รองเท้า ที่ทำงานป้าจ้ะ แฟลต ที่ป้าอยู่จ้ะ
เนี่ยไปตารางเนี่ยแบบเราใช่ไหม
แฟลตเนี้ย ยังไม่หกหกโมง
จะมีหกโมงจ้ะ
ค่ะ ร่างกายแข็งแรงจ้ะ ไปลูกไป
อ่านมันเนาะ
เออน้ำมันไปมันนิ่มดี
เออ
นิ่มดีสถานที่ป้าทำงานจ้าเนี่ยทำงานแค่เนี้ย จะถ่ายให้ดูตอน
ออก
ไม่ได้ทำงานที่เดิมเลยจ้ะ
ใช่ไหมคะ เออมันจะให้จัดการ
นะคะ
โอ้ย
อืมเนี่ยดาเป็นแฟนอย่างเงี้ยนะ ป้าอยู่
ไม่เอากระเป๋ามาปะ
ไม่ได้สวยงามนะกันเนี่ย เอาเสียบลงไปลึกๆ ยังไม่สามนาที ให้ลูกเปิดกุญแจจ้ะ อืมเนี่ยดาเป็นแฟนอย่างเงี้ยนะ ป้าอยู่
ไม่เอากระเป๋ามาปะ
ไม่ได้สวยงามนะกันเนี่ย เอาเสียบลงไปลึกๆ เอามาถึงแล้ว เนี่ยแล้วก็รองเท้า ที่ทำงานป้าจ้ะ สถานที่ป้าทำงานจ้ะ ลูกป้าก็เปิดประตูสถานที่ป้าทำงานจ้าเนี่ยทำงานแค่นี้
เออ
จะถ่ายให้ดูตอน เอามาถึงแล้ว เนี่ยแล้วก็รองเท้า ที่ทำงานป้าจ้ะ
ทำแล้ว
เขาย้ายสถานที่ใหม่
ทำแล้ว
ก็ว่าสถานที่ตรงเนี้ย
ที่สุดในตอน
เนี่ยมัน
อ่า
มันเล็กดี เนี่ยมัน
ตัวสุดท้าย
เนี่ยก็ ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วจ้ะ
สุดๆนั้น
แล้วค่ะ
อ่า
ร่างกายแข็งแรงจ้ะ ไปลูกไป
เอออนุมันเนาะ
เออนมมันไปมันนิ่มดี
ไม่อ้วน เออ
นิ่มดี เอาเสียบลงไปลึกๆ
ทำแล้ว
เขาย้ายสถานที่ใหม่
ทำแล้ว
ก็ว่าสถานที่ตรงเนี้ย
ที่สุดในตอน
เนี่ยมัน
อ่า
มันเล็กก็เลยต้องย้ายไปนี่ศูนย์รวมจ้ะ
อยู่ไกลมากเลยเห็นไหมเนาะ
เรื่องนี้ศูนย์รวม รถลาจอดเป็นแถวเป็นแนวจ้ะ
เออ
เนี่ย วันนี้เจอผู้ใจบุญจ้า ผู้ใจบุญ เจอ เจออีกแล้วเจอผู้ใจบุญขอบคุณค่ะ สถานที่ป้าทำงานจ้ะ ลูกป้าก็เปิดประตูสถานที่ป้าทำงานจ้าเนี่ยทำงานแค่นี้
เออ
จะถ่ายให้ดูตอน สถานที่ป้าทำงานจ้ะ ลูกป้าก็เปิดประตู แฟลต ที่ป้าอยู่จ้ะ
เนี่ยไปตารางเนี่ยแบบเราใช่ไหม
แฟลตเนี้ย
อืม
อืมผู้ใจบุญ เลี้ยง สถานที่ป้าทำงานจะถึงแล้วเนี่ย
อืมไป ไปเปิดแจ
ถึงแล้ว สถานที่ป้าทำงานจ้ะ ลูกป้าก็เปิดประตู เปิดประตูเข้าไปข้างใน
เก็บกันบ้านก่อน
แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ
ทำแล้ว
เขาย้ายสถานที่ใหม่
ทำแล้ว
ก็ว่าสถานที่ตรงเนี้ย
ที่สุดในตอน
เนี่ยมัน
อ่า
มันเล็กจ้า ถึงแล้ว อ่ะเป็นลูกอ่ะเปิดกุญแจ แม่ถ่ายรูปให้
เป็นพี่น้องกัน
สถานที่ป้าทำงานจ้าเนี่ยทำงานแค่นี้
เออ
จะถ่ายให้ดูตอน เอามาถึงแล้ว เนี่ยแล้วก็รองเท้า ที่ทำงานป้าจ้ะ เนี่ยมัน
วันสุดท้าย
เนี่ยก็ ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วจ้ะ
สุดๆเลย
ก็สถานที่ป้าทำงานจะถึงแล้วเนี่ย
อืมไป ไปเปิดหน่อยเจ๊
ถึงแล้ว แฟลต ที่ป้าอยู่จ้ะ
เนี่ยไปตารางเนี่ยแบบเราใช่ไหม
แฟลตเนี้ย
อืม
อืมผู้ใจบุญ เลี้ยง ค่ะ ร่างกายแข็งแรงจ้ะ ไปลูก